สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ จากกรณีที่มีภาพในโซเชียลมีเดียขณะที่ญาตินักการเมืองในจังหวัดปทุมธานีขับรถหรู BMW ปาดหน้าเบียดรถกระบะจนเสียหลักเกิดอุบัติเหตุมีผู้บาดเจ็บสาหัส เมื่อวันที่ 17 เมษายน 2568 นายดนุพร ปุณณกันต์ โฆษกพรรคเพื่อไทยระบุว่าจากกรณีที่เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุทางรถยนต์ที่กำลังเป็นข่าวตอนนี้นั้น ธัญบุรีเป็นอุบัติเหตุที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลยจริงๆขอเป็นกำลังใจให้กับผู้บาดเจ็บขอให้ปลอดภัยและหายในเร็ววัน ในส่วนของคู่กรณีก็ขอให้เป็นเรื่องของตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นอกจากนี้กรณีที่มีการโยงถึงพรรคเพื่อไทยต้องเรียนแจ้งว่าคู่กรณีคนดังกล่าวเป็นนักการเมืองท้องถิ่นไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยแต่อย่างใด ขอทุกท่านอย่านำเรื่องดังกล่าวมาโยงกับการเมืองหรือท่านอดีตนายกทักษิณและนายกแพทองธารพวกเรามาร่วมเป็นกำลังใจให้กับผู้บาดเจ็บดีกว่า ก่อนหน้านี้รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายอนุทินชาญวีรกูลเปิดเผยถึงกรณีที่เป็นข่าวในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี กรณีลูกชายของนายกเทศมนตรีธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีมีพฤติกรรมรุนแรงบนท้องถนนจนทำให้มีผู้บาดเจ็บสาหัส2รายนายอนุทินระบุว่าก็ต้องดำเนินคดีไปและให้ผู้เสียหายไปแจ้งความดำเนินคดี พร้อมระบุว่าในส่วนของกระทรวงมหาดไทยไม่ว่าจะเป็นลูกใครทำผิดกฎหมายก็โดนหมดต้องให้ความเป็นธรรมและทำทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมา ส่วนกรณีดังกล่าวมีการใช้อิทธิพลในพื้นที่มารังแกประชาชนจะทำอย่างไรนายอนุทินถามกลับว่าใหญ่กว่าผู้ว่าไหมใหญ่กว่าตำรวจไหมใหญ่กว่ากระทรวงมหาดไทยไหมใหญ่กว่ารัฐบาลไหมถ้าไม่ก็ไม่มีอิทธิพลอะไรก็ในเมื่อคนที่ใหญ่กว่าบอกว่าต้องโดนทำผิดต้องโดน ด้านนายกฤษดาหลีนวรัตน์นายกเทศมนตรีตำบลธัญบุรีเปิดเผยว่ายังไม่ทราบเหตุการณ์และยังไม่ได้พูดคุยกับลูกชาย โทรไปเช็คกับเพื่อนแจ้งว่าเป็นอุบัติเหตุบนทางหลวงรถของลูกถูกเฉี่ยวก่อนพยายามตามประกบเพื่อรถคู่กรณีจอดไม่ได้จะขับไล่ตบรถคู่กรณี เพราะมองว่าช่วงนี้มีเรื่องการเมืองจึงถูกโจมตีหนักเกินไปหรือไม่จากนี้ขอกล้องวงจรปิดของทางหลวงมาดูเช็คไปยังโรงพักที่รับผิดชอบพบว่ายังไม่ได้มีการแจ้งความอะไรถ้าผิดจริงจะยอมรับ